นี้เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนั้นก็ได้เข้าพบกับทางด้านของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะซึ่งทางด้านของเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนั้นก็ได้แสดงท่าทีที่ผิดหวังนะคะที่ไทยส่ง2ผู้ลี้ภัยชาวจีนกลับประเทศจีนนะคะพร้อมกับระบุว่าประธานาธิบดีสหรัฐนั้นเชิญผู้นำอาเซียนเยือนวอชิงตันในปีหน้าค่ะ นายกรินทีเดวิลนะคะเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยก็ได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังจากเข้าพบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่าได้มีการพูดคุยกันถึงประเด็นที่ทางการไทยส่งตัวผู้ลี้ภัยชาวจีน2คนกลับให้ทางการจีนตามคำร้องขอค่ะซึ่งเรื่องนี้ทำให้ทางสหรัฐนั้นผิดหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะแต่ว่าทางพลเอกประวิตรก็ได้ชี้แจงเรื่องนี้แล้วค่ะทั้งนี้นายกรินทีเดวี่ยังกล่าวถึงข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ด้วยนะคะว่า นายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐนั้นค่อนข้างจะเป็นห่วงเรื่องนี้นะคะเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญสหรัฐนั้นอยากให้ไทยเข้ามามีบทบาทในการที่จะไปประสานกับจีนให้ปฏิบัติตามกฎหมายและเห็นว่าจีนไม่ควรสร้างเกาะเพิ่มและไม่ควรนำกองกำลังทหารไปประจำการในพื้นที่ที่เกิดปัญหาค่ะแต่ว่าทางด้านของนายหลิวเจิ้นหมิงนะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนนั้นบอกเลยนะคะว่าทางสหรัฐนั้นถือว่ายั่วยุทางการเมืองด้วยการลาดตระเวนในทะเลจีนใต้สหรัฐกำลังทดสอบจีนด้วยการยืนยันเสรีภาพการเดินเรือในน่านน้ำยุทธศาสตร์และบอกประเทศอื่นๆอย่าจงใจสร้างความวุ่นวายในทะเลจีนใต้พร้อมย้ำนะคะว่าจีนนั้นไม่ตั้งใจที่จะดึงกำลังทหารเข้ามาเกี่ยวข้องการสร้างเกาะเทียมและอื่นๆก็เพื่อบริการสาธารณะต่อภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเรือประมงและภารกิจบรรเทาทุกข์ยามเกิดภัยพิบัติค่ะนี่ก็เป็นข้อชี้แจงของทางการจีนนะคะ นอกจากนี้เอกอัครราชทูตสหรัฐเอง ก็ได้เปิดเผยนะคะว่านายโอบามาก็ได้มีการเชิญผู้นำอาเซียนทั้งหมดไปเยือนกรุงวอชิงตันดีซีในปีหน้าปี 2559 ค่ะส่วนความสัมพันธ์ระหว่างกระทรวงกลาโหมของสหรัฐและกระทรวงกลาโหมของไทยนั้นก็ดำเนินมาอย่างยาวนานร่วม 60 ปีในวันนี้ก็มีการพูดคุยถึงเรื่องของปัญหาผู้ลี้ภัยความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม